ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Winter Survival Simulator นะครับคุณผู้ชม ครับผมคุณผู้ชมก็นี้จะเป็นตัวทดลองเล่นอีกเช่นเคยนะ เป็นตัว demo นะ ก็เกมนี้น่าจะเป็นเกมแนว Survival นะครับ ในฤดูหนาวนะ เราจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเป็นเกมแนว Survival อย่างแท้จริงเลยนะ คือเราไม่สามารถสู้กับอะไรได้เลยครับคุณผู้ชม หนีอย่างเดียวนะ ประมาณนั้นแหละ เออ ก็น่าจะยากอยู่แหละ เพราะว่ามันจะเป็นเอาตัวรอดกับสภาพอากาศด้วยนะ แล้วก็สิ่งดุร้ายสัตว์ป่าอะไรประมาณนี้มั้ง เขาบอกว่าขอต้อนรับนะ นี่คือเกม Winter Survival Simulator ตัวทดลองเล่นนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นแรกนะครับ คุณจะต้องหาทางเอาตัวรอดจากอากาศหนาวนะครับ และสภาพสิ่งแวดล้อมนะครับ รวมถึงอุณหภูมิภายในร่างกายนะ และเจ้าหมีนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เกม Winter Survival Simulator ทำไมชื่อมันยาวๆแปลกๆ โอเค กด New Game ไปเลยครับ มาครับคุณผู้ชม มี cutscene ด้วยครับ ก็เหมือนเราจะวิ่งหนีมานะ แล้วก็มาสุดที่ยอดเขานะ ตอนนี้ เป็นเหวด้วย แต่ภาพนี้ใช้ได้เลยครับ อันนี้ยังไม่ได้เล่นนะ เป็น cutscene ครับ โอ้คือหนีหมีมาครับ แล้วก็ตกลงไปแล้ว ยังไม่ได้เริ่มเล่นเลยนะ เกือบตายครับเมื่อกี้ ลืมตาแล้ว มีนกบินด้วย โอเค มา เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อย่างหนาวเลย นิ้วฉันไม่รู้สึกแล้วเนี่ย บอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยอุณหภูมิมันจะลดลงอย่างรวดเร็วเลยนะ เราต้องรักษาอุณหภูมิในร่างกายให้ปกตินะครับ โอเค แล้วก็ quest start แล้วนะ เอาแล้วเหรอ เดี๋ยวขอปรับปุ่มแป๊บ เหมือนเมาส์มันจะเร็วๆนะ ผมเป็นคนเล่นเมาส์ช้ามากครับ เอาครึ่งๆแล้วกัน ประมาณนี้ ก็ดูแล้วน่าจะหนาวใช้ได้ ตรงนี้มีซากกวางด้วย โอ้โห คือไม่เหลืออะไรเลยครับ น่าจะโดนหมีกินไปแล้วล่ะ ตอนนี้ต้องไปเช็คทางนี้ครับ อยู่ข้างหน้านี่แหละไม่กี่เมตร ไป กดวิ่งไม่ได้ด้วยนะ กดปิดไฟฉายกดอะไรไม่ได้เลยครับ ตรงนี้มีป้ายครับ เป็นป้ายระวังสุนัขจิ้งจอกนะ เอาแล้ว กด C เพื่อนั่งครับ โอเคครับ เหมือนจะมีคนโดดร่มมาติดนะครับ ข้างหน้านู่นเนาะ น่ากลัว กด C ยืน โอเคครับ เขาบอกว่าเราเนี่ยต้องพยายามหลีกเลี่ยงกับสิ่งที่อันตรายนะ หรือว่าน่ากลัวนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยสุขภาพจิตเรามันจะลดลงนะครับ อุ้ย มีสุขภาพจิตลดลงด้วยเหรอ ข้างหน้าเหมือนเห็นเงาๆที่พื้นครับคุณผู้ชม น่าจะเป็นหมาป่าสองตัวนะครับ เหมือนมันจะเฝ้าศพอยู่อะ ประมาณว่าหล่นลงมาโดนกินแน่นอนครับ งั้นเราพยายามหลีกเลี่ยงครับ บอกว่าสุขภาพจิตเรานี่ก็สำคัญด้วยนะ โอเค ไปทางนี้ ค่อยๆย่องไป น่าจะรอด รอดแล้วมั้ง ไปต่อไปต่อ ข้างหน้าสามสิบเมตรครับ ต้องระวังไอ้ตัวหมาป่าเมื่อกี้ด้วยเหมือนมันเฝ้าอยู่นะ เฮ้ย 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 ได้ยินเสียงหมาป่าครับ คือเราปิดไฟได้ไหมเนี่ย หมามันจะเจอเพราะไฟฉายเราหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย ตรงนู้นมีหมาป่าด้วย เอาแล้ว เอาแล้ว คือเราต้องนั่งเหรอ แล้วเมื่อไหร่จะถึง คือมันนั่งแล้วเดินช้ามาก โอเค ถ้าไม่ได้ยินเสียงหมาป่าผมจะค่อยๆเดินไปแล้วกัน ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรนะ เฮ้ย อุ้ยมันมองหน้าเราคุณผู้ชมอย่างหลอน หมาป่าครับ เวรละ วิ่งได้ไหม ต้องวิ่งแล้วมั้ง นาทีนี้ โอ้โหคุณผู้ชมน่ากลัวมากอะ นี่ผมเล่นกลางคืนด้วย โอ้โห ดูจุดนี้ดิ ยังกับ Slender Man ไปดีกว่าครับ ที่สำคัญนะเกมนี้คือเราสู้มันไม่ได้เลยครับคุณผู้ชม คือหนีอย่างเดียวอะ โอเค เหมือนจะเจออะไรเนี่ย เขาบอกว่าเราต้องรักษาอุณหภูมิในร่างกายนะครับ มันจะมีรูปขึ้นมาบอกนะ ต้องรักษาให้มันอยู่ในอุณหภูมิปกตินะครับ โอเคครับ ตรงนี้เหรอ เหมือนจะเป็นน้ำพุหรือเปล่า นี่ครับ ถูมือแล้ว ค่อยๆอุ่นขึ้น ฉันรู้สึกดีขึ้น เวรละครับ หมามาสี่ห้าตัวไปแล้วครับ ต้องไปแล้วครับ อะไรกันเนี่ย กำลังไอ้นี่อยู่เลยนะ กำลังอุ่นเลยนะเมื่อกี้ มันมีน้ำพุไง ตอนนี้วิ่งไม่คิดชีวิตนะครับ ไปเร็วครับ ไปเร็วครับ อยากหันไปมองมากเลยนะ แต่ก็กลัวนะ ตรงนี้ อุ๊ย เอ้ย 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 บ้าแล้วเชียร์ สะดุ้งไปหนึ่งที เวรจริงๆ ต้องพยายามอย่าให้หลอดเลือดเนี่ยลดหมดนะ เพราะไม่งั้นคุณจะตาย อันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ ขาครับ เจ็บขา ต้องรักษาขาก่อน เขาบอกว่าถ้าเกิดเรามีอาการอะไรบาดเจ็บเนี่ยต้องรีบรักษานะ เพราะอย่างเช่นขาเราหักเนี่ยเราก็จะเดินหรือวิ่งไม่ได้นะครับ อืม และพอเงยหน้าขึ้นไปเนี่ยหมาป่ามันมองหน้าเราด้วยนะตรงนั้นนะ เออ ชีวิต ชีวิตนี้มันยากเหลือเกิน โอ้แต่ฟ้าสวยมากครับ เหมือนเป็นแสงเหนือนะ ตอนนี้ครับด้านขวาของเราอะนะ มันขึ้นเป็นรูปเหมือนจะขาหักแล้วมั้ง ต้องไปหานี่นะ เป็นพวกผ้าพันแผลปะ นี่ครับวิ่งไม่ได้ครับตอนนี้ เพราะว่าขาหักเอ้ย โอ้ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ หายไปแล้วครับ ภาพหลอนครับ เอาละสิ เอาละสิ ไม่รู้ว่าเราโดนอะไรมาครับเนี่ย ตรงนี้มีกระท่อมอยู่ โอเค เข้าไปในนี้ก่อน น่าจะไม่มีคนมั้ง ถ้ามีก็ดีนะ จะรู้สึกดีมากเลย ถ้ามีเพื่อนเนี่ย กด E ครับ เปิดประตู โอเคครับ ปิดเลย ปิด ปิด ปิดให้ไวเลยครับ อย่างหลอน ตรงนี้มีอะไร ตรงนี้เป็นกล่องพยาบาลครับ เขาบอกว่าเวลาเราหยิบของเนี่ย มันจะไปอยู่ในกระเป๋าเราอะนะ เราสามารถเอามาใส่ Quick Slot ได้นะครับ กด I ครับ เพื่อเปิดช่องกระเป๋านะ แบบนี้ แล้วก็คลิกขวาครับ เป็นการใช้ โอเค ขาหายแล้ว โอ้ เจอกระท่อมค่อยดีหน่อย มาเริ่มจุดไฟกันเลยครับ ต้องหาเชื้อเพลิงนะ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็จุดไฟซะ หาเชื้อเพลิง ขอสำรวจแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้เป็นเครื่องมือนะ อะไรก็ไม่รู้เต็มเลย แล้วก็มีหีบด้วย แต่เปิดไม่ได้นะ แล้วก็มีไม้กางเขน มีทำไมเนี่ย กันผีป่ะ อุ้ยคุ้นๆนะเนี่ย เหมือน Resident Evil Village เลยครับ แบบเงยขึ้นไปแล้วเจอมนุษย์หมาป่า ไอตัวไลแคนนะนะ โอ้โห ใกล้เคียงอยู่ ตรงนี้มีซุงอยู่ครับ เราใส่ท่อนซุงเข้าไปครับ อ่า คลิกขวามั้ง ด้านล่างเนี่ยฟืนมันขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็จุดไฟเลยครับ โอเค ใช้ได้ เหมือนเขาจะอยากนอนแล้วนะ กด F เพื่อปิดไฟฉายได้ โอเคครับ เพิ่งจะปิดได้แหละ เล่นมาตั้งนาน ตอนนี้เขาให้เราไปนอนครับที่เตียงนะ ตรงนี้นะ โอเค นอนดีกว่า แล้วก็ให้กด space bar นะ เพื่อตื่นนะครับ อืม ตื่นแหละ เดี๋ยวนะเพื่อน เพื่อนบอกว่าต้องกลับไปที่จุดเดิมนะครับ เพื่อไปเอาของนะครับ เดี๋ยวนะ แต่ว่ากลางวันแล้วอาจจะไม่มีหมาป่าหรือเปล่า ก็เป็นได้นะ เป็นเวลากลางวันแล้วนะ โอเค ต้องเก็บฟืนกลับบ้านปะเนี่ย แต่ภาพมันสวยมากเลยนะคุณผู้ชม คือแบบยังกับของจริงครับ อันนี้เป็น demo ฟรีนะ ถ้าเกิดอยากเล่นเนี่ยน่าจะต้องเสียตังค์ซื้อตัวเต็มนะครับ ตอนนี้เกมไม่แน่ใจว่าออกมาหรือยัง ก็เดี๋ยวถ้าสนุกแล้วค่อยจัด เอ้ย หินร่วงมาเฉยเลยครับ นั่นอะไรอ่ะ ทำไมมันแสบตาจัง ตรงนี้ครับ มีกระติกน้ำอยู่ เก็บ เขาบอกว่าวิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะ และรวดเร็วที่สุดด้วย ก็คือการกินหิมะนะครับ เวลากระหายน้ำนะ แต่ว่าหลังจากที่เรากินหิมะไปเนี่ย มันจะทำให้อุณหภูมิเราเนี่ยมันลดลงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามหาน้ำดื่มกินดีกว่าครับ นี่ครับ ตอนนี้มันไม่มีก็คือต้องลองกินหิมะใช่ไหม กด G ครับเนี่ยครับ เป็นการกินหิมะนะ โอเค กินหิมะได้ด้วยเหรอ อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาให้เรากลับไปที่กระเป๋านะ กระเป๋า เราน่าจะทำตกเอาไว้นะครับ ตอนตกเหวปะ หรือเปล่า มันน่ากลัวตรงที่เราสู้กับตัวอะไรไม่ได้เลยครับคุณผู้ชมเกมนี้ ตรงนี้ครับ เดินข้ามไป อย่าหล่นอีกนะ โอเคได้อยู่ หิมะตกอีกแล้ว แล้วไงอะ รอยเท้าหมี เอาแล้ว มันไม่ค่อยดีแล้วล่ะ มีโหมดสแกนด้วยครับ ให้กด คิว นะครับ เพื่อสแกนดูสิ่งที่น่าสนใจครับ นี่ครับ เฮ้ย ตรงนี้รอยเท้าแน่นอนแหละ แต่ทางซ้ายเนี่ยมีต้นไม้ด้วยครับ เป็นต้นมันฝรั่งดิบนะ โอเค โอ้โห แล้ว แล้วคือเราจะต้องตามรอยเท้าหมีไปหรอ คือเราสู้มันไม่ได้ด้วยนะ แต่ว่าอย่างน้อยก็อาจจะได้รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ก็ตามไป เขาให้ตามก็ตามไปครับ ด้านหน้านี่เหมือนจะเป็นสะพานนะ หมีอย่ามาอยู่ตรงนี้นะเพื่อน โอ้โห อ๋อ สะพานมันขาดครับ มันไปไม่ได้นะทางนี้ โอเค ต้องคอยสแกนด้วย กลัวจะเจอหมีตอนนี้ อยู่ๆก็มีรูปลูกกระตาขึ้นมานี่คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวลองแยกไปดูหน่อยแล้วกันนะ หวังว่าคงไม่ใช่น้องหมี เฮ้ยมีน้ำ เหมือนจะเป็นสูตรทำอาหารหรือเปล่า ไม่รู้ เก็บไปก่อน อ๋อ เป็นอาหารนะครับ ที่ยังไม่สุกอะนะ เราจะต้องเอาไปย่างที่กระท่อมอะนะ เราถึงจะกินได้ ตรงนี้เราเติมน้ำได้ไหม อยากจะเติมน้ำทำไงอะ กดเลขหนึ่งครับ หยิบกระติก น้ำไม่มี นี่ไง เจอน้ำแล้วไง เติมได้ไหมอะ เฮ้ย เราลงมาเดินในน้ำได้นะ อ๋อ นี่ครับ กดเลขหนึ่งครับ เติมน้ำ โอเค แต่มันอาจจะยังไม่สุกนะ เพราะฉะนั้น เราต้องกลับไปต้มที่กระท่อมแล้วมั้ง ไปครับ ขอให้เราไปหากระเป๋าครับ อย่าเจอหมาป่านะ หรือว่าหมาป่ามันจะออกมาตอนกลางคืนหรือเปล่า ก็เป็นไปได้ เฮ้ย กระโดด โอเค ได้อยู่ โอ้โห ตรงนี้กระโดดได้ปะเนี่ย นี่ครับ กระเป๋าเราอยู่ตรงไม้นู่นครับ อาจจะต้องเสริมแรงหน่อยวิ่งครับ กระโดด ไม่มีปัญหา เจอแล้ว เก็บก่อน ได้แล้วครับกระเป๋า ต้องกลับกันแล้ว กลับได้ไหมเนี่ย ทางกลับเราอยู่ฝั่งนู้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เมตรนะ ต้องหาทางกลับบ้าน เมื่อกี้น่าจะเป็นบ้านเราแล้วนะ กระท่อม โอ้สวยมากครับคุณผู้ชม ดูดิ คือวิวสวยมาก เหมือนมาเที่ยวเลย แต่ว่าจะมาตายซะมากกว่านะ ดูแล้วน่าจะแข็งตาย โอเค ไป กลับกระท่อมกันครับ แปดสิบ เมตร ข้างหน้า รู้สึกหนาว หนาวแทน ไปเร็ว ไปเร็ว ถึงแล้ว จะได้ไปทำอาหารกันนะ แล้วก็ต้มน้ำด้วยได้ไหม มาจุดไฟครับ อ๋อ คือไม้หมดใช่ไหม นี่ไง อ๋อ ตรงนี้มีขวานอยู่พอดี โอเค เขาบอกให้เราเปิดกระเป๋านะ แล้วก็ถือขวานเนี่ย ไปสับต้นไม้นะครับ ไหนดูกระเป๋าสิ อ๋อ เวลากด ไอ นี่มีแอนิเมชันดูของในกระเป๋าด้วย สุดยอด เกมละเอียดใช้ได้นะ นี่ครับ หยิบขวานมาเลขสองครับ มา แล้วตรงไหนตัดได้มั่งก็ไม่รู้ หรือว่ามันตัดได้ทุกต้น เดี๋ยวจะลองต้นใกล้ๆนี่นะ ตัดครับ ตัดเข้าไป อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง ร่วงครับ ร่วงแล้ว ร่วงแล้ว โอเค อ้าว คือยังไม่ได้ใช่ไหม โอ้โห ขวานนี่ต้องตัดหลายทีมากครับคุณผู้ชม แต่ก็ทำแอนิเมชันมาดีเนี่ย อย่าหล่น อย่า อย่าหล่นเพื่อน อย่าเพิ่งหล่น โอ้โห ต้องตัดต่อด้วยครับ คือมันทำดีนะ มันเหมือนมีแบบเป็น เขาเรียกอะไรนะ ไม้แห้ง โอ้ยโอ้ยหล่นหล่นหล่นนะ โอ้โห แล้วจะขึ้นกลับมาได้ปะเนี่ย เอ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้องสงสัยแล้ว ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วครับตอนนี้ อ๋อ ทางขึ้นน่าจะอยู่แค่ตรงนี้ ใช่ไหม ไม่น่ายากใช่ไหม คือแบบดูแล้วหนาวแทนเลยดูดิ โอ้โห โอเคครับ คุณผู้ชมได้ฟืนแล้วนะ จะไปจุดไฟกัน เปิดได้มั้งประตู คงไม่มีตัวอะไรเข้ามา มาจุดไฟกันครับ เอาฟืนแอดเข้าไปครับ ประมาณนี้ จุดเลยครับ แงะแงะ เรียบร้อย แล้วก็เอาอาหารเรามาย่างได้ไหม นี่ครับ โอเค มันฝรั่งนี่เอาไปย่างได้ ได้ไหม ได้ มันฝรั่งนี่ก็ย่างได้ครับ ก็เราใส่รากไม้ไปได้ไหมเนี่ย เปลือกไม้ เปลือกไม้แล้วก็ใช้เป็นฟืนได้ด้วยครับ มา เขาบอกให้เรากินอาหารนะ กินซะหน่อย แล้วก็เติมกระติกน้ำเหรอ ก็เพิ่งเติมมานะ มี Energy Bar ด้วยนะครับ เขาบอกว่าพยายามอย่าให้มันลดเหลือศูนย์นะนะ ไม่งั้นเราก็จะร่วง ให้นอนด้วยครับ เพื่อฟื้นฟู โอเค เดี๋ยวรอมันฝรั่งสุกแป๊บ นี่เพิ่งกลางวันเองนะ quest เขาให้เรานอนอีกแล้วเหรอ แต่ผมสงสัยว่าน้ำเนี่ยมันกินได้เลยเหรอ อืม ก็เหมือนจะกินได้เลยนะ ไม่ต้องต้มด้วย มันกดต้มไม่ได้นะ ผมลองแล้วนะ เสร็จยังมันฝรั่ง เดี๋ยวรอมันฝรั่งเสร็จจะนอนครับ โอเค มันฝรั่งเราเสร็จแล้วครับ เก็บก่อน แล้วก็เหมือนไฟเนี่ยมันจะดับไม่ได้ด้วยนะคุณผู้ชม ก็เอาเถอะ เขาให้เรานอนครับ quest อะนะ เหมือนเป็นการนอน เอ้ย เอาแล้วครับคุณผู้ชม หมีบุก ตื่นมากลางดึกครับ เอาแล้วครับ อย่า อย่า อย่าเข้ามานะ โหเสียวสันหลังเลยครับ มันจะพังประตูเข้ามาครับหมี ไปยัง นี่เกมสยองขวัญปะเนี่ย นึกว่าไรแค่น โอ้โห เดินผ่านกระจกครับ ไปเลยเพื่อน เราสู้ไม่ได้นะ ถึงเราจะมีขวานนะเกมนี้ อันนี้เป็น cutscene นะ ผมไม่ได้เล่นนะ โอเค รอดอยู่ครับ นึกว่าจะด้องแล้วแล้ว เออ แล้วก็มี quest ขึ้นมาอีกแล้วครับคุณผู้ชม เป็น quest ใหม่นะ ไอหมีเมื่อกี้ ถือขวานไว้ก่อน ถึงจะสู้มันไม่ได้ก็เถอะ อย่านะเพื่อน ตรงนี้เหมือนจะมีอะไรไม่รู้นะ เป็น quest เหรอ ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าเราสามารถเอาไม้มาซ่อมที่พักเราได้ด้วยนะ เหมือนเป็นการป้องกันไม่ให้หมีมันเข้านะครับ เนี่ยทางนี้นะ หรือว่าเราจะต้อง craft แผ่นไม้ก่อน หรือเปล่า นี่ครับ มันจะมีเมนูการ craft อยู่นะเนี่ย เรามีไม้ใช่ไหม เราจะ craft ไง เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เราต้องไปตักน้ำตรงนู้นก่อน คือจริงๆอ่ะเราตักน้ำไปแล้วนะคุณผู้ชม ตักแถวนี้ได้ไหมเออ มันเป็นน้ำแข็งครับตรงนี้ คือเดินเราลื่นด้วย คือเราตักน้ำไปแล้วไง แต่ว่า quest มันยังไม่ขึ้นมานะ สรุป เราต้องไปตักใหม่เฉย ทำไมทำงั้น กลางวันนี้รู้สึกจะปลอดภัยหน่อยนะ เขาบอกว่าเราสามารถดื่มน้ำจากกระติกได้เลยนะ โดยกดเลขหนึ่งนะครับ ที่เราใส่ quick slot เอาไว้ โอเคครับ นี่ครับตรงนี้เติมน้ำก่อน เรียบร้อย ไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็ตอนนี้นะครับ เราจะต้องไป เฮ้ย ทำไม quest มันขึ้นมาหลายอันจัง ต้องไปตรงโน้นอะ เจ็ดสิบแปดสิบเมตรเนี่ยนะ ตรงนี้ครับ ไหนมาดูดิ เฮ้ย อ๋อ ไอ้รอยเท้าหมีเมื่อกี้นี่นะ นี่ครับที่มันมาพังบ้านเราเนี่ย ไอ้หมีผีสิง เดี๋ยวนะ เราต้องมาหาค้อนก่อนปะอ๋อ เป็นโต๊ะคราฟครับตรงนี้ โอเค บอกว่าเราสามารถคราฟของได้นะตรงนี้นะ ไหนมาดูดิ เพราะว่าเราจะต้องคราฟแผ่นไม้นี่ครับ คราฟแผ่นไม้เนี่ยใช้พลังงานด้วยนะ ศูนย์จุดห้า ครับ โอเค เราต้องทำก่อนแหละ แล้วก็สามารถคราฟผ้ากับกับดักได้นะ คราฟแผ่นไม้ไปครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยต้องใช้กี่แผ่นนะ ในการปิดบ้านเราอะนะ ใช้ท่อนไม้แผ่นหนึ่งเนี่ยจะได้แผ่นไม้สองอันนะครับ นี่ไง เราสามารถเอามาตอกบ้านได้นะ โอเค เราแปะไปหลายอันอยู่ครับ บอกว่าถึงมันจะไม่แน่นหนามากนะ แต่ว่ามันก็ยังพอกันได้นิดหน่อย ก็โอเค คือเหมือนว่าบ้านมันจะพังนะตรงนี้เป็นรูอ่ะ อืม เราก็ตอกไม้ไปเรียบร้อย ขาดแผ่นไม้อีกสองนะ เดี๋ยวขอดูไม้ก่อน คือเราต้องไปตัดไม้เพิ่ม เพราะว่าไม้เราหมด โอเค เอามาสักหนึ่งต้น เอาต้นเล็กๆ ต้นเล็กๆนี่ตัดได้ไหม อ๋อ ต้นนี้แล้วกันได้ไหม เหมือนจะไม่ได้นะ น่าจะเป็นต้นใหญ่นี่ครับ อยู่หลังบ้านเราเนี่ยนะ มา มันตัดนานมากเลยนะ คือเราตัดล้มครั้งหนึ่งเสร็จเนี่ย มันยังไม่เสร็จด้วยนะ มันต้องไปตัดต่อ ดูดิ คือสับเป็นสิบยี่สิบที เอ้ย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  เกือบ เกือบทับหัวครับ เนี่ย พอสับเสร็จนะ เราต้องมาสับต่ออีกนะครับ ที่พื้นนะนะ ก็นานอยู่แหละ ใช้ได้ นานใช้ได้เลยครับ โอเค เฮ้ย ทำไมมันเป็นซุงเล็กๆแปลกๆ ได้กี่อันเนี่ย เปิดไฟก่อน เอ่อ น่าจะหมดนะ อ๋อ มีตรงนี้ด้วย อ๋อ มันมีหลายท่อนครับ นี่ไง โอเค ตัดแล้วมันจะเป็นฟืนเล็กๆอะนะ เก็บไปให้หมดครับ แล้วก็ตรงนี้เหลืออีก เอาไว้ก่อนแล้วกัน เราต้องมาคาบปิดบ้านให้หมด นี่เล่นเหมือนจะเล่นจริงจังเลยเนี่ย มันเป็น demo นะครับ เดี๋ยวพอเกมเต็มออกเนี่ย ถ้าเกิดเราจะเล่นเดี๋ยวเราก็ต้องเล่นใหม่อยู่ดีนะ แล้วก็เอาเถอะ มาครับแผ่นไม้อีกสองแผ่นครับ กดแผ่นไม้ตรงนี้นะ แล้วกดคราฟครับ โอเค แล้วก็มี quest ให้เราซ่อมหลังคานะ หลังคาเหรอ ตรงไหนมันเป็น มันมีตรงนึงที่เป็นรูนี่ไง แปะเข้าไปครับ ต้องใช้กี่ไม้เนี่ย งั้นเราคราฟไม้เพิ่มไปแล้วกัน เรามีไม้เยอะอยู่นะ เอาไปอีก เอามาสักสามแผ่น แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวจะได้แปะหลังคาไปครับ ดื่มน้ำก่อน สักกึบ แล้วก็เหมือนจะหิวนิดๆนะ กินไอ้นี่ก่อนมันฝรั่งก่อน มันฝรั่งสุกอยู่ครับ กินไปเลย โอเค หลังคานี่ซ่อมเสร็จยังเนี่ย ไม่รู้นะ เหมือนจะกดอะไรไม่ได้แล้วนะ ก็ นอนเลยแล้วกัน ครับก็สำหรับเกม Winter Survival Simulator นะคุณผู้ชม ผมก็จะจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเช่นเคยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถโหลดมาเล่นกันแบบฟรีๆเลยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย สกึบสกึบ